ยังไม่ได้มาเตอเออนั่นเตอะเนาะก็
ครับ
วันนี้รายการธรรมะคลายเครียดนะคะก็มาพบปะกับคุณผู้ฟังเหมือนเช่นเคยนะเจ้าทุกวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์วันนี้คุณผู้ฟังอยากฟังเพลงไหนก็ลองขอมานะเจ้าอาจจะจ้าหน่อยโอ้วันนี้
ผี
อาจารย์บอกว่าพออันอะไรอย่างก็เพิ่นว่าอย่างตะกี้หานักร้องคนเดียวไม่ได้กี่เพลงเนี่ยเดียวนี่
เจ้า
หานักร้องคนเดียวเพื่อเขาจะไปหาหมอก็ได้ได้เดี๋ยวนี้หลายกับเลยเนอะเดี๋ยวนี้นะคุณผู้ฟังก็เตรียมเพลงเอาไว้กันแล้วกันเนาะเดี๋ยวสุภาพแต่เจ้าอ่อนอันเจ้าหมูหวานโทรศัพท์เครื่องนี้มันจะบีบอยู่เนาะเดี๋ยวลองเปิดลำโพงดูหน่อยก่อนเนาะ
ครับว่าดังๆเน้อ
ฮะ
ว่าดัง
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งจ้ะ
ก็โทรหาอาจารย์เอารักก็เด้อ ช่วงนี้ก็เป็นรายการธรรมะเน้อเนาะ ธรรมะคลายเครียด ก็เป็นช่วงทักทายเนาะ ครับ ทักทายท่านผู้ฟังก่อนเนาะนะไหมสิบนิ้วขอนอบน้อมก้มกราบแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ตลอดถึงพระอรหันต์ผู้ห่างไกลจากกิเลส แล้วก็ขอกราบนอบน้อมแด่พระมหาเถรานุเถระทุกตนด้วยความเคารพอย่างสูง ครับ แล้วก็เจริญพรโยมพิสมัยอาจารย์อรักษ์ลุงหน่วยท่านผู้ฟังทางบ้านทุกท่านเน้อ
ครับผม พี่น้องหน้าใหม่รู้ละครับ
<coughs>
ครับ
ครับผมนมัสการครับผม
ผมครับผม
อาจารย์อารักษ์ครับผม
ครับ
ครับ หมดจัดแล้วครับ
ขอกราบนอบน้อมยังคุณพระติไตรรัตนปานแผ้ว พระแก้วเจ้าต่างสามประการ หมายมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อันเป็นสรณะที่เพิ่ง ของหมู่เฮาต่างหลาย ขอกราบไหว้สาบุญญาบารมีธรรม ท่านอาจารย์ท่านพระครูสมุห์วิสุวัฒน์วรกิจโจ ผู้อำนวยการสถานีวิทยุคลื่นพระพุทธศาสนา การศึกษาและวัฒนธรรม หนึ่งศูนย์สี่จุดห้าศูนย์ ท่านเจ้าอาวาสวัดฝายหิน พร้อมไปด้วย พระสงฆ์องค์เณรทุกรูปทุกองค์ ด้วยความเคารพอย่างสูงสุดยิ่งครับผม ขอกราบนมัสการท่านอาจารย์ท่านพระครูใบฎีกาสมัครญาณสีโลด้วยความเคารพครับผม
ครับผม
อาสวัสดีโยมพี่พิสมัยผู้ดำเนินรายการ
ครับ
แล้วก็สวัสดีลุงหนุ่ยเนอร์
ครับนมัสการครับอาจารย์ครับ
อ่าแล้วก็เจริญพรคณะสัตยาญาติโยม
กิติอโศกา
ก็มาปะกันแล้วเนอ ธรรมะคลายเครียดในวันนี้เนาะ อ่าก็ วันนี้เป็นวันเสาร์ ที่สองเนาะ สองมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เดือนหกเหนือเดือนสี่ใต้แอมมนิเข้าค่ำ พร่ำว่าเป็นวันเสาร์เฮาก็มาปะ มาพบกันเหมือนเช่นเคยในรายการนี้ อ่ะต่อไปก็เอาก็เข้ารายการกันลำดับต่อไปเนาะ
ครับ มนเด็กเน้นดิโฟดีโดครับผม
อ่ามาทักทายครับ
เออลูกเณรมา
นี่ไปแต่งตัวเออ ครับกราบนมัสการอาจารย์ครับ
กราบนมัสการเนาละครับ
สามเณร
ครับ
อันนี้ผมสามเณรดีโดครับ
ครับ
อ๋อ ทักทายครับทุกฟัง ทักทาย
อ่า
ครับตอนนี้ตอนนี้ทักทายไปครับ
ครับ ทักทาย พนมมือครับ
ผม สิบนิ้ว ขอนอบน้อม
เอาว่าดีๆความเคารพ
ถวาย ความความเคารพ
พ่อเจ้าวาดวัดฝายหิน
หลวงพ่อเจ้าวาดวัดฝายหิน และ อ่า ทุกท่านที่ฟังอยู่ ทุกๆคนครับ ได้ปะ
อ่าเดี๋ยวโดยโยมนาพิสมัยก่อนเนอะ
ครับ
อ่าตอนนี้ก็โดยนาพิสมัยก่อนเนอะช่วงนี้ก็เป็นช่วงทักทายเนาะก่อนที่จะเข้ารายการเพลงเนาะรับสายตัวเนอะเนาะนาพิสมัยช่วงนี้ก็รายการเพลงเนาะฮัลโหล
ครับ
ครับก็เพลงยังพ่อหน้ามายังไม่ว่างรับสาย
ครับนี่กำลังวางเนี่ยครับโทมครับเนาะอาจารย์ครับ
อ่าช่วงนี้ก็ช่วงทายเพลงเนาะต้องทักทายท่านผู้ฟังทางบ้านเนอะอาจารย์นรักก็ดีโยมนาพิสมัยหัวหน้าธรรมะคลายเครียดก็ดีลุงหนุ่ยก็ดีเนาะท่านฟังทางบ้านทุกท่าน
เบอร์สองเจ็ดสองเจ็ด
สองเจ็ดสองเจ็ดเดี๋ยวจะคุยตัวนั้นอยู่สองเจ็ดสองเจ็ดเอาสักกำเนอะ สองเจ็ด สองเจ็ด เอาเบอร์นะหมายเบอร์ มันมีหลายเบอร์นะ สองเจ็ด เอาเปิดเพลงนี้ไปก่อนเนาะ
เทวดาฟ้าดิน มื้อนี้ลูกช้างมาขอลูก ลูกช้างอยากได้ลูกหลายหลาย ขอประทานลูกให้ลูกช้างจักคนได้เถิดเจ้าค่ะ
ขอเทวดาประทานลูกให้ได้สมหวังได้เด้อ
สาธุค่ะ
บ่ายวันหนึ่งขณะที่ชาลีกำลังเล่นเกม
บักหลาเฮาแหม
ทาง
ขยันขันแข็งเรียนหนังสือ
สนุก
สมกับเทวดาเพิ่นให้เฮามาอีหลีเด้อเฒ่า
เออ ไอ้พาลูกเทวดาไปกินข้าวกันฮะ
หามึงเอ้ยมึงก็บอกยากบอกมึนแท้ ขามึงตายมันกันนะ บอกมึงเสือ
เอาแต่จะสุขสนานเที่ยวแท้เนาะลูกเทวดาเอ้
การฝากหมายเลขโทรกลับ Welcome to call back.
ย